เขาสมน้ำหน้า เขาแย่งแล้ว เออ ยูกิมันไปไหนไม่รู้ยูกินะ ยูกิหานขี้อ้อนไปไหนบุ ยูกิสวยแล้วหยิ่งไงมันจะมีแก๊งนางฟ้าแก๊งแม่มดนะพี่เจี๊ยบ แก๊งแม่มดน่ะจะดื้อ ชอบขู่แต่ว่าแก๊งนางฟ้าอู้ตัวหนึ่งมาแล้วนุ่น จะได้ยินจ้ะ จะนุ่นมาใช่ไหมนี่ นุ่น จะนุ่นมานี่แล้ว นุ่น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  หาย นุ่นมานี่ เอ้ยนุ่นไม่มองหน้าเลยนุ่น มาดูอ่ะ ใช่จ้ะ ตั้งแต่ผัดขนใหม่เนี่ยยิงมากเลยเจ้านุ่นนะ เอ้ยไม่ใช่ยูกิ <laughs> นุ่นมานี่ ไม่ได้เรียกเธอลิกิจัง แล้วจะมาทำไมไม่มีแล้วขนมปังอ่ะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ขนมปังหมดเนี่ยมันหมดน่ะ ป้า เอริกิจัง ไม่มีแล้ว เอรอด Buonasera ปพี่เจี๊ยบ Scriving Hai visto sotto Ciao นุ่นเอรอดอยู่นู่น แล้วจะเอาอะไรเอาอะไรมันไม่มีอะไรแล้วนี่ อันกินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่มเล็กน้อยซุ่มนี่ นุ่นมานี่มาแล้วก็เรียกอยู่เมื่อกี้นั่น นุ่นนุ่น มาเอา อย่าไปแย่งพี่เขามาเอานี่ ขึ้นมาเลย ขี้ดื้อ มากี่ตัวแล้วหนึ่งสอง นุ่น ไปหากันนุ่น ก็คุยกันกับพาน สามนาคสามสองตัวอยู่โน่นสามตัวอยู่โน่นตัวหนึ่งอยู่นี่มาสี่ตัวแล้วนาค <laughs> ดักกรีนบอ เป็ดหัวเขียวนั่นแหล้ว ก็จะมีนาค เป็ดหัวเขียว ได้กินอิ่มแล้วก็ตุ้มลูกนอนนี่ตาฮักขนาดโอ้กลับบ้านได้ก็จะเอากลับอยู่ กระเพาะนางใหญ่ลูกกินเท่าไม่ไม่รู้จักอิ่มใช่จ้ะแม่ นี่นะขึ้นมาอีกละเห็นไหม ย่างดุมๆมาบ่ย่านเลยเนี่ยมาใกล้ๆเนี่ยอ้วนบักใหญ่พุ่นน่ะกิน ทั้งแครอท ทั้งแครอท โอ้วันนี้แครอทเอามาสี่โลได้แม่ กองอยู่นู่นด้วย อยากเห็นตัวสีเขียวบ่ สีเขียว ไปใส่เบิดบุนี่อิ่มดอกก็ไปทางไหนบุ มาลูกมาขึ้นมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วนี่ไง มาเร็ว อย่าไปแย่งพี่เขา มามาลูกอ่ะ อ่ะเร็ว ขึ้นมาเร็ว เฮ้ยเก่าพุ่งซะอีกอ่ะขึ้นมาเอา เอาลูกอ่ะ หลุดมือจิกสีฟ้าวไปใส่ เอาบอ <laughs> อ้วนมาก อันนี้ไซนี้ไซนี้ขวบหนึ่งนะแม่ หน้าไอเนี้ยมันหน้าตีมากเนี่ยหน้าหน้าฟัดมากเลยนี่ นี่ หนูกินแครอทอย่างฟินเลย หน้าตาจิ้มลิ้มมาก